เอาละผมกลับเข้าสู่บรรยากาศรายการ Toyota Racing Car Thailand 2023 อีเวนท์ที่ 6 สนามสุดท้ายแล้วครับผม ในรุ่นของ C77 Race Machine เอารถกำลังทยอยเข้าสู่สนามครับผม มีรถกี่คันครับ
ไม่รู้ครับ
30 คันพี่
ดูกัน
6 รอบสนามนะครับผม
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เราเดินทางมาวันนี้เราจะมีทั้งหมด12รุ่น17รุ่น
7 รุ่นครับผม
การแข่งขันนะครับในสนามส่งท้ายของเรา รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่4ของวันนี้ครับ
ครับผม
ต้องขอขอบคุณครับน้องไฟอิทครับขอบคุณหน่อยครับ
สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีครับผม ขอขอบคุณยางโตโยต้าครับผม
ครับ
Isuzu D-Max 2024 เหนือลิมิตพิชิตโลก Wise Automotive Liquid เพราะรักรถจึงไว้ใจครับผม PTT Lubricant พระเบรก Nexter อากานะคาร์บอนวิสาดกิฟบายต่อสยามครับผม
ต้องบอกว่ารุ่นนี้ฮะเป็นรุ่นเรดดารานะครับบอกเลยฮะ C77 เนี่ยนะครับมีพี่พีทธนพลนองเจือมาร่วมแจมกับน้องๆด้วยนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยรถพี่พีทมีปัญหาเลยไปต่อท้ายเดี๋ยวพี่พีทบอกว่าเดี๋ยวพี่อาจจะติดกล้องในรถแล้วเดี๋ยวพี่จะไล่ดูนะพี่จะวิ่งวิ่งลงดูส่งกันบ้านน้องๆ
ครับผม <laughs> ส่งการบ้านหน่อยไล่เช็คงานหน่อยเช็คงาน
ประมาณนั้น นะครับแล้วก็มีหลายๆคนมาร่วมแจมครับในสนามส่งท้ายนี้นะครับแล้วก็มีการตัดสินแชมป์กันอยู่คู่ขี้หลายคู่ นะครับอย่างคุณโน้ตเองฮะกับเจ้าเต้อนุชานี่ก็เบียดคะแนนกันอยู่ในคลาสของคลาส B นะครับจะมีคลาส A ก็มีพี่หนุ่มอนุวัฒน์ทศราชนะครับที่ตอนนี้คะแนนค่อนข้างจะโด่งอยู่แต่ก็อย่าประมาทครับพี่หนุ่มครับเจ้าเจปรมะรอช้อนนะฮะเจ้าเจปรมะนะฮะตัวดีเลย แล้วก็มีมาร่วมสนุกครั้งแรกนะครับโดยจากสิงห์เอลมัสมีดโอ้โหสาวไว้ครับดีแต่เช้าครับ แหมพลังไว้นะครับเพราะรักรถจึงไว้ใจจ้า มาแล้วครับโอ้โหกองเชียร์ C77 ดีมากฮะช่วยเป็นแชร์ฮะโอ้โหพิมพ์มาเพียบเลยฮะ เยี่ยมมาก นะครับ แล้วรุ่นนี้ก็จะมีเจ้าออฟจัดทรง
ออฟจัดซองมา
นะ อภิรักษ์โลทกะลงมาด้วยโอ้โห
โอ้แล้วนี่สาวสวยจากไหนเนี่ย
ชาร์กเลสซิ่งทีม คุณขนมาอย่างนี้เลยเหรอเจ้าเจวันนี้เอากองเชียร์มาพิตตุ้งพิตตี้มาเต็มเลยนะ พีเพวาพีเพบา
อ๋อสาวๆจาก People Bar นะครับผมนี่
ชาร์กเลสซิ่งทีม
เอาครับกินสตาร์ทระดับที่1555วารัญชิตวัฒนาธนกุล
โมนาหรือเปล่าครับน่าจะใช่นะครับคันนี้เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็มา qualify ได้เป็นอันดับหนึ่งจากทีมสิงห์เอลมาสเตอร์มีดครับโดยพี่ออฟหัดไทยครับให้น้องมาร่วมแข่งด้วยครั้งแรกนะครับ
และสตาร์ลำดับที่2หมายเลข75แอสซี
แอสซี่โอ้โห
่
you amazing มาก qualify ดีมากสู้ๆแอสซี่จาก The Hub Workshop นะโดยเจ้านนท์นั่นเองครับนนท์ผลงานดีมากนะแอสซี่เนี่ย สุดยอดนะ
กิจสตาร์ลำดับที่ 3 91 กิติรัตน์คชมหิตครับผม
โอ้โหผู้จัดการ เอาแล้วคุณโน้ตครับจากไวท์เลสซิ่งทีมครับพี่โน้ตสู้ๆเพื่อแชมป์นะฮะแล้วก็เมื่อกี้ผู้จัดการทีมหัวทองเขาครับตับเบิร์ดไฟฟ้าซิ่งฮะ
เบิร์ดไฟฟ้าซิ่งพี่เบิร์ดบอกปีหน้าเดี๋ยวเจอกัน
ช็อตนะช็อตหัวสีทองเลย เอาโหมาอีกหนึ่งคนเอาโอ้โหเจ้าสำโตนมาด้วยเหรอ
73ครับผมอนุชาศรีรักครับผม
เต้แอร์บ้านครับมาเตอร์มีฝูงบินอีกาดำเอาให้ได้นะต้องไปสู้กับพี่โน้ตนะโอ้โหเจ้าซัมโตนมาด้วยนะ โตนไม่ยอมมาแข่ง
และ starting grid ลำดับที่ 5 หมายเลข 54ครับผมอนุวัฒน์ทศราช
เรามาลุ้นกันครับพี่หนุ่มครับลุ้นเป็นแชมป์ครับใน class A ของเขาครับอนุวัฒน์โตทล่า Secret of RB โมดะเลสซิ่งครับ โอ้โหคนเชียร์คนแหม
และ
ยอดวิวเยอะ
87 ครับผมธีรศักดิ์วันธนาสิน
บอสทีครับก็ลุ้นแชมป์นะประจำปีของเขาครับบอสทีโดยอูลุงหนวด9โปเกตอะไรดี .com สเต็ป88เด็กคอ บ่าย3 นาทีครับ อีกหนึ่งคนครับคันนี้ครับเจ้าเจครับ
หมายเลข 79ครับผมปรมาบุญญภูวกิจครับผม
สีเพอร์ซูลูชั่นครับนะชาร์กและซิ่งทีมเจเอาให้ได้นะ
People Bar นะปรมะน็อตเลดนะ
เอาให้ได้นะทีมงานออกครับเหลือไว้หนึ่งท่านครับทีมงานออกครับร่มออกครับ เหลือไว้หนึ่งท่านครับ โอ้โหมาแล้ว
377ครับผมทัศนีคุณานุศาสตร์
ตื่นแล้วจ้าตื่นแล้วนะอีช้อยอีเรียมตื่นแล้วไปลุย ถึงไหมถึงไหม เอาแล้วครับ ต่อไปครับ
78ครับผมโอภาสคงทน
เจ้าขุนครับมาโอภาสคงทนสู้ๆขุนไปข้างหน้าเอาร้อนร้อนร้อนขุนบอกร้อนร้อนตลอดนะขุนนะ ฮะ กิจตาที่10จะถึงหรือไม่
90ครับผมวิสุธรรมดวงแก้
นี่ครับเจ้าโป่งอันลิมครับแม่ตื่นแต่เช้า
ว
morning โป่ง อย่าลืมไปต่อขนตาครับชามิงเดย์ฮะ ศรีราชาฮะ
ศรีราชานะ
ครับ คนอะไรทำต่อขนตา
ต่อขนตามาแข่งรถ
มาแล้วครับกันนี้ฮะขวัญใจมหาชนนะ
93ครับอาภิรักษ์โลทกะครับผม
ออฟจัดทรง welcome ออฟจัดทรงมาเองเลยครับนี่แหละครับ ออฟบอลจอยต้องที่นี่เลยครับดูแลหลายคันในรถแข่งเลยนะฮะตั้งศูนย์บอลจอยทั้งหลายทั้งแหล่
166ครับผมนิธิรุตไตอัครพัฒน์ครับผม
เจ้าเติ้ลครับอัลลิมบายเติ้ลนี่ช่างเติ้ลนั่นเองครับอู่ช่างเติ้ลครับ แถวบางพระนะครับศรีราชา ชลบุรีครับ
296ครับผมชาญวิทย์เกตเวสสุริยา
นี่ สารวิทย์สู้ๆจากโมซ่าโมซ่านี่โมซ่าเลสซิ่งครับลุย ลุ้นเหมือนกันนะครับในแชมป์ class A เราจะเห็นแล้วครับพร้อมครับสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไล่เลียงให้ครับเดี๋ยวไล่เลียงให้
ไปครับผม366เป็นกันอเนกสำเนียกสูง
กันเนสำเนียงสูงใช่ไหมฮะนี่ก็เด็กหนุ่มจากเพชรบุรี
อ๋อครับผมแล้วก็96พีรพลวงพาณิชย์
สัญญาพี่ลูกพี่สัญญาจากแว็กซี่
ครับผม265ภาคินเพชรเกษม
พี่ปอครับฝูงบินอีกาดำ
282เอกวุฒิฉิมจิ๋ว
นั่นแหละเอกวุฒิจิ๋มจิ๋วจะพาร์ทนะครับ
353ครับอาชวินเมสุวรรณ
เจ้าตั้ม
395ชาญชัยโชคธนสกุลชัยครับผม
น้องใหม่
175วิรัตกันเกต
พี่อู
398ปิงปองวรชาติวัฒนะครับผม
ชาร์กเลสซิ่งทีม
342จีรวุฒิวงนิน
พี่ดับจี
393ภูพานวัชวงศ์
ครับจอร์ดอัลลิม
235ธวัชชัยนิยกิจ
ครับพี่หมีบางกรวย
281ชยเดชหนองกลาง
ครับผม
155ผมวุฒิพันธ์หิมารัตน์
พี่แป๊บ
131ธนินพัฒน์กล้วยเนียม
พี่ต้อง
45ผมธนพลทองเจือ
พี่พีท
และ94เป็นณัฐพงษ์พรหมขุนทองครับผม
พง power up นั่นเองครับปิดท้ายด้วยพง power up ครับตายแล้ว94ฮะจะรอขิงเขาซะหน่อย เมื่อวานรถมีปัญหารถหลับฮะเลยไปสตาร์ทต่อท้ายเลยเอามาครับ 477 ครับเชียร์กันนะฮะ ตัดสินแชมป์ประจำปีแล้วครับสนามส่งท้ายครับเลสดาราฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาครับโอ้โหแชร์กันเยอะมากเลยครับกองเชียร์หม้อแกงก็ลงมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการลงสนามครั้งแรกของแก๊ง กันอเนก Racing Team ใช่ครับกันอเนก
กันอเนกครับผม
Racing Team เนี่ยจริงๆก็จะอยู่กันที่เพชรบุรีรถจะสีเหลืองๆเนี่ยอย่างเงี้ย395เนี่ยก็ของแก๊งกันอเนกอันนี้ชาญชัย นะครับ แก๊งขนมหวานนะ เดี๋ยวดูพลังหม้อแกง
พลังหม้อแกงอะพี่
พลังหม้อแกง แรงด้วยพลังหม้อแกง สวัสดีธนกรนะครับบอกว่าเชียร์ตั้งเติ้ลนะครับไม่สุดงอนฮะโอ้โหมีงอนเพื่อนด้วย
งอนเพื่อน
สวัส ดีคุณณัชชานะครับ สวัสดีพิธีกรทั้งสองนะคะ
สวัสดีครับผมคุณนัชชา
สวัสดี morning นะจ๊ะเชียร์ฮะเชียร์ใครฮะคุณณัชชา
คนชนะโชคก็เชียร์หม้อแกง
โทษบอกใครหม้อแกงเอาแล้วเจอพลังหม้อแกงกันแล้วเอาแล้วฮะ
หม้อแกงเอาละเอาละพลังหม้อแกง
พลังหม้อแกงบานเลยฮะตอนนี้ฮะ กันอเนก Racing Team ฮะ เชียร์เทเลทัปปี้แก๊งเทเลทัปปี้พวกอัลลิม
ลิมนะ
แก๊งเทเลทัปปี้เจ้าบอมบอกเชียร์เทเลทัปปี้ คุณธนาโชติบอกว่าเชียร์พี่ออฟจัดทรงครับเอาแล้วครับพี่ออฟจัดทรง มีคุณนัทบอกเชียร์พี่กล้วยเนียมพี่ตองนั่นเองครับธนินพัฒน์กล้วยเนียมอันนี้มาลงแจมนะสนุกสนุกเฉยๆต้องบอกอย่างนี้ฮะ ของเชียร์อลิมเยอะแยะเลย ทีมหมีบางกรวยสู้ๆเดี๋ยวประพลจันทศักดิ์เดี๋ยวป้าตีเสื้อพี่ป๊อปเช็ดรถดีมากเดี๋ยวป้าตีเลยเจ้าเบน เสื้อให้ใส่สวยๆชีวิตต้องป๊อปเวอร์ชั่นใหม่เนี่ย โซเล็กไก่สดบอกเชียร์ออฟจัดทรงครับโซเล็กไก่สดฮะเอาสภาพตัวเองลุกขึ้นมาให้ได้ก่อนนะฮะ เฮ้ยใครออกกับพี่สตาร์318
318นะครับผมเป็นทางด้านของ
ใช่อะ ไม่คุ้นอ่ะ
ไม่คุ้นนะไม่มีใช่ไหม
น่าจะคนละคนมั้ง
เปลี่ยนคันเลยอ่ะไฟแดงดับครับเปิดเกมการแข่งขัน477 Race Machine โอ้กิติรัตน์คชมหิตครับ
โอ้
ชูดออกมาเลยอย่างนี้
นำขึ้นมาเลยครับแหมสปินออกมาได้ดีทีเดียวครับคุณโน้ตครับกิติลักษณ์คัชมหิตแล้วตามมาด้วยซีเคทออฟไอบีครับพี่หนุ่มครับแล้วเจ้าเต้ครับฝูงบินอีกาดำครับตอนนี้ครับ
และปรมะยังอยู่ในเกมนะครับผม
โอ้โห ทำให้อาร์ซี่ตกลงไปเลยครับตอนนี้ครับ
โอ้แอสซี่เสียหลายอันดับเลยนะทีเดียวเนี่ย
บอสทีขึ้นมาแล้วครับบอสทีขึ้นมาเหมือนกันครับโอ้โห
อุ้ย มีเรียมก็มาเล่นกับเขาด้วย
เอาแล้วครับต้องเอาให้ได้ครับดูครับกิติลักษณ์คัชมหิต มาครับโดดขึ้นมาครับและนี่ครับซีเคทออฟบีและตามมาด้วยวรัญชิตครับต่อมาด้วยปรมะครับโอ้โหขึ้นมาตรงกลางเลยเฮ้ยเจ้าเต้เต้เกิดอะไรขึ้นครับปีนแบกตรงนี้ครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนเพื่อนแหวกครับแหวกเต้ท่องน้ำโมสามจบอยู่ครับตอนนี้โอ้ยแหวกแหวกแหวกเบาเบาเบา
โอ้โห เอาเต้ โอ้
โอเคเอ้ยเต้โอ้โหรีบออกมาครับจังหวะนี้
โอ้เต้โอ้ ย โอ
ทำให้จอร์จอัล้ลิมครับ โอ้โหปะทะกันไปครับตรงนั้นครับจะขับได้หรือเปล่าอย่างนี้
ดูกลุ่มข้างหน้านี้ก่อนนะโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยรถแน่นจริงๆโอ้ป๋ามาป๋ามา
พี่พีทธนพลพี่พีทธนพลขยับเข้ามาครับดูครับจาก PTT ลูบิกันครับขยับเข้ามาตรงนี้ครับ
อัลติเมทฟิล์มนะ
ใช่แล้วครับดูครับออกจากท้ายแถวนะครับพี่พีท แต่อย่างนี้ยังไงอ่ะพี่อูก็อยู่ตรงนี้ครับพี่อูแล้วพี่ต้องธนิพัฒน์กล้วยเนียม131ครับ มาแล้วครับแก๊งนี่ครับพี่ปอนี่พี่พีทอยู่ตรงนี้ครับรถสีส้มๆครับ
โอ้
แล้วก็แก๊งหม้อแกงครับแก๊งหม้อแกง
แกงหม้อแกงอะ
เจ้าตั้มก็อยู่ตรงนี้ด้วยเอาละตั้มได้เจออาจารย์พีทแล้วครับตั้มบอกว่าขวัญใจผมเลยครับ
โอ้โหแล้วเจออาจารย์บอกไปแล้วจ้า
นี่ครับอาจารย์พีทมาแล้วฮะ มาแล้วตั้มได้เจอพี่พีทแน่นอนครับตั้มบังให้อยู่แล้วกันนะ โอ้โหพี่ปอก็อยู่ตรงนี้ครับแล้วก็นี่ครับหมีบางกล้วยอีกหนึ่งคันครับ เอาหมุนนะ
อ้าวอีกเหลี่ยมกับ
หมุนออกไปฮะ
น่าเป็นพี่แป๊บนะ
พี่แป๊บน่าจะหลีกเลี่ยงอ่ะหลุดออกไปให้อ่ะโอ้โหสอยตูดแล้วครับเหลี่ยมตูดก็
โอ้โหเหลี่ยม นี่ตูดอีเหลี่ยมชัดเจน
อุตส่าห์แปะติ๊กเกอร์ระวังตูดเหลี่ยมด้วยนะฮะ
โอ้โห ชัดเจนแล้วอ้าว
อ้าวตรงนี้ยังอยู่ครับยังไงฮะ ในจุดนี้ฮะ ไม่รู้จะมี SC หรือเปล่า
ไปครับผม
น่าจะได้ยิน SC แล้วครับเรียบร้อยครับ SC ออกแน่นอนครับรุ่นนี้ครับเดือดจัดครับ SC มาครับ ต้องเคลียร์ตรงนั้นครับเจ้าเต้ฮะโอ้โห จังหวะที่เข้า100R แล้วหมุนออกไปนะครับแล้วแบบตอนแรกจะรอดแล้วนะ
ใช่ครับผม
ดันขับมาพอดีแล้วจังหวะที่ จอร์จเข้ามาพอดี แม่เนี่ยฮะว่าไงก็จอดนิ่งๆฮะเดี๋ยวเพื่อนหนีไปเองแล้วฮะอย่าเพิ่งรีบออกฮะ
รอต่อท้ายดีกว่านะ
ใช่เพราะว่ามันจะทำให้ต่างคนต่างสับสน
<laughs> ใช่ครับผม
เอ็ดดี้มาวีสวัสดีครับสวัสดีฟาอีทด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่เอ็ดดี้
ไอ้เนี่ยฮะเนี่ยจังหวะเนี้ยครับดูครับเอาตรงนี้เพื่อนๆเห็นแล้วบอสทงบอสทีหลบให้นะครับเจ้าขุนหลบให้ทุกคนแบกให้แล้วแต่จังหวะนี้
จังหวะนี้ไม่เห็นละสิครับ
ไม่เห็นพอดีฮะ ถ้าอยู่นิ่งอีกคันนึงก็รอดแล้วนะฮะ เนี่ยเต้โอ้โหลงไปขอโทษเลยครับดูนี่ฮะเต้น่ารักมากฮะ
เนี่ยต้องอย่างนี้ครับผม
ลงไปขอโทษจอร์จเลยครับ ยังไงเราก็พี่น้องกันอยู่ดีครับ
เนี่ยครับผมในสนามนะ
ใช่ฮะ โอ้โหดูครับพี่พีทพี่บอกน้องๆเดี๋ยวพี่ส่งกันบ้าน
พี่มาเช็คงานนะ
พี่มาเช็คมาถึงนี่เลยโหขึ้นมาตรงกลางเลยฮะ เป็นไงฮะพลังหม้อแกงเป็นไงฮะเป็นไงฮะมาแข่งครั้งแรกหม้อแกงเป็นไงฮะหนุกไหมฮะ ตอนนี้ผู้นำนะครับเป็นกิติรัตน์คชมหิตนะครับแล้วก็มาเป็นของวรัญชิตแล้วก็ตามมาด้วยอนุวัฒน์รสลาดโอ้โหปรมะขึ้นมาตรงนี้เลย
อย่างนี้มันครับผม
ใช่ฮะนี่ครับเจ้าโป่งอยู่ตรงนี้พี่พีทนะครับแล้วก็ออฟแล้วก็เติ้ลนะครับแล้วก็เจ้าพาร์ท
อลิมอลิม
นะครับแล้วก็พี่หมีบางกรวยแล้วก็กันอเนกเจ้าตั้มนะครับวุฒิพี่ปอ
การเนี่ยพี่วุฒิ
นะฮะแล้วนี่แก๊งกันอเนกหนึ่งคันแล้วพี่ต้องพี่อูนี่ผู้หลงเลือกอยู่รอดอยู่รอด
พูดเหลือรอดนะ
อีเลียม น่าจะเป็นรถของดาบจิ น่าจะเปลี่ยนรถ
อ๋อ
เพราะว่าเอ๊ะทำไมว่ารถพีโอหายไป คันนั้นน่ะ ที่ออกจากพิทสตาร์ทอ่ะ เอาครับ เดือดจัดฮะ
เดือดครับผมเดือด
เดือดจัดมากเลยฮะ
แค่รอบเดียวครับผม้
โอ 500คนดู600คนดูโหคนดูเยอะสุดแล้วครับวันนี้ <laughs> มาดูมาเชียร์เพื่อนๆหน่อยฮะ โอ้โหหม้อแกงสู้ๆฮะคุณอาโชติบอกหม้อแกงสู้ๆฮะ ใครนะครับใครนะฮะ Secret of RB ฮะโกอย่างนี้เต้ออกจากการแข่งขันคุณโน้ตลอยลำแล้ว
แชมป์แล้วอย่างนี้
ได้แชมป์ในรุ่น class B แล้ว นะครับ อันนี้ก็ต้องมาลุ้น class C จะเป็นของใคร
อ่า
class C เนี่ยจะเป็นของวูดแบ็กซี่ หรือจะเป็นของพง Power Up
อ๋อคะแนนใกล้เคียงกันอยู่ครับ
ใช่ครับ ส่วนพี่อูได้แชมป์ไปแล้ว พี่อูคะแนนขาดแล้วพี่อู
อืม
แอทโฮมกาลานะครับ ไฟแดงโอ้เลยังไม่ดับครับ ยังไม่ดับครับ น่าจะอีกรอบหนึ่งครับ น่าจะอีกรอบหนึ่งครับ เพราะเคลียร์2คันน่ะ ต้องเคลียร์2คัน โมไนน้องโมไนก็ โอเคครับมาวิ่งครั้งแรกนะครับขึ้นมาดูครับ
อยู่ที่2ครับผมตอนนี้
ใช่อยู่ที่ 2นะครับ ไปให้สุดแล้วหยุดที่กองยางช่างเติ้ลใจเย็นดิโหเพื่อนทำไมเพื่อนเชียร์อย่างนั้นล่ะ ดูครับนี่แหละครับแก๊งหม้อแกงใช่ไหมรถเขาเป็นลายเดียวกันเลย
เหลืองๆนะ
ใช่แล้วก็นี่ครับเจ้าปิงปองครับปิงปองนี่เฟชชี่น้องใหม่
เพิ่งมาปีนี้นะผม
ใช่ฮะ
มา 2-3 สนามที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ใช่ฮะ เอาละครับ น่าจะ รอบนี้น่าจะปล่อยแล้วล่ะ
น่าจะเคลียร์
น่าจะเคลียร์ฮะ ส้มปรมะฮะคุณเปเป้เขาบอกว่าเชียร์อยู่นะจ๊ะสู้ๆนะจ๊ะ นี่ฮะ นี่เห็นไหมผมบอกแล้วได้วิ่งกับอาจารย์เนี่ยเห็นไหมอยากวิ่งกับอาจารย์กันทั้งนั้นเลยเนี่ยอยากวิ่งกับพี่พีททั้งนั้นเลย เอาละครับตอนนี้เก็บกู้เรียบร้อยแล้วครับได้ข่าวมานะครับไวมากครับเห็นไหมทีมงานเก็บกู้เรา รวดเร็วฮะ นี่ครับหมายเลข175นี่เป็นพี่อู นะครับ
แชมป์ไปแล้วครับ
แชมป์ไปแล้ววิรัตกันเกตนะฮะ อีเลียม ตูดอีเลียมอยู่นี่จ้า แล้วก็318นะฮะ น่าจะเปลี่ยนรถจริงๆแล้วครับ เอาละครับ รอบนี้ปล่อยแน่นอนครับ รอบนี้ปล่อยแน่นอนครับ มาดูกันครับมันก็ลดรอบลงไปครับมันเหลือไม่เพียงไม่กี่รอบแล้วครับแล้วติดกันหมดเลยอ่ะ
แน่น
นี่เจ้าพาร์ทครับ282ครับ นี่ เอาละครับปล่อยแน่ๆครับรอบนี้ครับ ดีครับทุกคนดีครับเห็นสัญญาณธงเหลืองแล้วรู้จักกันค่าครับเบาและยกครับ
รอบนี้น่าจะปล่อยแล้วครับผมปล่อยครับผม
ปล่อยฮะปล่อยครับ เจ้าขุนอยู่ตรงกลางครับอู้โอภาสคนขึ้นมาเป็นอันดับ6แล้วก็เจ้าโป่งขึ้นมาเป็นอันดับ7 ไม่ธรรมดาครับแต่ละคัน safety car ดับไฟแล้วครับคุณผู้ชมครับแสดงว่ารอบนี้จะทำการแข่งขันต่อครับ safety car ดับไฟแต่การแซงบอกก่อนนะ
หน้าเส้น
หน้าเส้นนะครับ หลายๆคนกลัวไม่รู้นะครับจะแซงได้กันเนี่ยต้องผ่านเส้นสตาร์ทก่อนนะครับถึงจะเริ่มแซงตรงนี้คุณ sprint ได้แต่คุณยังแซงไม่ได้ถ้าไม่งั้นคุณโดน jump start นะครับ อ้าวบอสทีออกจากการแข่งขันไปครับเกิดอะไรขึ้น
ไปครับคุณโน้ต ลุยต่ออีก 2 รอบ
เรียบร้อยครับ ถูกต้องครับต้องอย่างเงี้ยครับวิ่งทางตรงมาแล้วพอผ่านเส้นปุ๊บแซงได้เลยฮะมีจังหวะก็แซงได้เลย อีก2รอบครับคุณผู้ชม ดูกันต่อ
เอา 265
อ้าวพี่ปอเกิดอะไรขึ้น พาคินเพชรเกษมออกจากการแข่งขันไปครับจากฝูงบินอีกาดำเท่ากับฝูงบินอีกาดำหายหมดเลยฮะ
โอ้โห ช่างคมครับผมมีงานแล้ว
เหมือนเจ้าเจปรมะขยับแซงครับนี่ครับโมไนครับหมายเลข50 555ครับวรัญชิตน้องโมไนครับเด็กหนุ่มมาจากโกคาร์ทเลยนะครับชื่อนี้คุ้นๆมากนะครับ
ปรมานี่ก็เป็นคลาส A แล้วผมกับพี่หนุ่มใช่ไหม
ใช่ แต่นี่เขาคนละคลาสนะพี่โน้ตนี่อยู่ในคลาส B นะครับส่วนวรัญชิตเนี่ยอยู่ในคลาส A นะครับแต่ขอวิ่งหน่อย โมไนครับบอกว่าส่งเวลาได้ดีเลยทีเดียวผมเห็นอยู่วันซ้อมนะครับ จากสิงห์เอลมาสเตอร์มีด นี่ครับ โดยพี่ออฟไทยครับ
โอ้โห
เอ้ยโมไนโมไนโมไน
โอ้ ย โอ้ side by side นะ
โอ้ โห โมไนเอ้ย เอ้ยมาแล้วครับแล้วเจ้าเจขยับขึ้นมาเป็นอันดับ3อครับอะไรครับเนี่ยพี่หนุ่มตกลงไป1อันดับ
เอารับป้าย last lap แล้วนะผม
แต่พี่หนุ่มก็ประคองอย่างนี้พี่หนุ่มได้แชมป์แล้วพี่หนุ่มเป็น ดูครับโอ้โห กิติรัตน์คาจมาหิตครับจากไวเลสซิ่งทีมครับผู้บริหารหนุ่มครับ กำลังจะถ้าวิ่งแบบนี้นะครับจบแบบนี้ก็จะรับแชมป์แบบหล่อๆเลยทีเดียวครับในปีนี้ครับ
ไปครับผมหมายเลข 91นะ
นี่ครับ จากไวเลสซิ่งทีมรันสต็อปครับพันธมิตรกันครับ มาแล้วครับเจ้าเจครับกายกองเชียร์เจ้าเจครับนี่ครับมาเหมือนกันครับแม่ปรมะสนามนี้มาหล่อเลยทีเดียวครับ People Solution ครับเป็นอันดับ3อครับ
นี่ครับคุณโน้ต กระโดดมาได้ดี
ไม่มีปัญหาแน่ๆครับแบบนี้ฮะ
เหลือแค่ไม่กี่โค้งแล้วครับผม
ครับ
ดูโมไนโม้ไน
เอาแล วโมไนเฮ
โอ้
ยเจ้เฮ้ยวัยรุ่นเมกา
ย
เฮ้ยเอาแล้วครับมาดูโค้งสุดท้ายครับมาแล้วครับโมไนดันมาครับนี่ครับกิติรัตน์กัจจมหิตครับอันดับที่1และแล้วจะคว้าแชมป์ประจำปีในรุ่นนี้ไป โอ้โห
เรียบร้อยครับผม
พี่หนุ่มมาแล้วครับนี่ครับแชมป์คลาสเอครับอนุวัฒน์ทศราช มาครับอาจารย์พีทของเราครับ ธนพลทองเจือครับขอบคุณมากครับพี่พีท มาร่วมสนุกกับน้องๆครับ
จาก Ultimate Film นะ
ใช่ ออฟจัดทรงก็เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ เจ้าเติ้ลโอ้โหจังหวะนี้เอาแล้วครับก็แห่หม้อแกงพลังหม้อแกงแรงทีเดียวฮะ
โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย โอ้
เรียบร้อยครับทุกคนครับ
ตีเรียมโปงอลิม
สี่เหลี่ยมโป่ง เจ้าพาร์ท
The Winner ครับผมกิตติรัตน์คชมหิตครับผม
ครับ
Best Lap Time 0111ครับผม
แม่น่าเสียดายครับ เสียดายแทนเจ้าเต้นะ ฝูงบินอีกาดำแล้วมีลุ้นอีกตั้งหลายรุ่น
ครับผม
นะครับไปหมุนจังหวะนั้นแล้วแบบ แหมแต่ เลนที่สองหน่อยน้อง
อันดับ1ครับ91กิติรัตน์คชมหิต2ครับ555วรัญชิตวัฒนาธนกุล3ครับ79ปรมาบุญญภูวกิจ4เป็นแอสลี่54ครับผมเป็นอนุวัฒน์ทศราชครับผมครับตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมแล้วเชิญทุกท่านไปชมไฮไลท์กันเลยครับ
โอ้โห มาแล้วครับชมหน้าครับ มีพี่โน้ตนะครับ นี่พี่พีทลงมาแล้วครับ ธนพลทองเจือขอบคุณพี่พีทมากนะครับ มาร่วมสนุกกับสร้างสีสันให้กับทาง C77 ของเราครับป๋าเลยพูดเหมือนเมื่อวานเลย เดี๋ยวพี่จะไล่ขึ้นมาให้ดูนะ พี่จะส่งการบ้านน้องๆนะทำจริง ๆ ด้วยนะ พี่พีทขึ้นมาครับ อันดับหนึ่งเป็นของพี่โน้ตครับ นี่ครับพี่โน้ตครับยินดีด้วยครับพี่โน้ตโอ้โห ได้แชมป์ในรุ่นของพี่โน้ตไปฮะ แล้วก็เป็นคลาสของพี่ด้วย พี่หนุ่มยินดีด้วยครับ แชมป์ของประจำคลาสของพี่ครับ นะครับ แล้วก็โมไนนะ โมไนถือว่าสุดยอดมากนะครับ เป็นครั้งแรกเลยที่โมไนมานะครับ โมไนเยี่ยมมากนะครับ นี่เรามาดูโมไนกันหน่อยนะโมไนเอ้ยสวัสดีคุณผู้ชมครับฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยครับวรัญชิตครับนี่ครับน้องโมไนครับ สุดยอดครับ จับมือครับพี่พีทครับพี่หมีบางกรวย เยี่ยมมากครับ ทุกคนเยี่ยมมากออฟจัดทรงเยี่ยมมากครับ โอภาสคงทนแอสลี่โอเค พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันครับ แล้วมาชมความมันในรุ่นต่อไปครับ